สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ก็ไม่ไม่ใช่อะไรหรอก คือรอตอบคอมเมนต์ด้วยส่วนหนึ่ง ก็ยังมีคนคอมเมนต์เกี่ยวกับการแบ่งแยกดินแดนอยู่ ซึ่งผมมองว่าไอ้พวกที่คิดแบบนี้ ถ้าผมพูดภาษาเขาเป็นนะ ผมจะบอกเขาว่าไง ไร้สาระปัญญาอ่อน ทำไมเหรอครับ ปัจจุบันนี้ทุนใหญ่เนี่ยมันกำลังลุกคืบไปถึงจังหวัดนราธิวาสบ้านเกิดผม เพราะก่อนหน้านี้ประมาณสักปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บิ๊กซีก็สามารถเรียกว่าไปปักหมุดในเมืองนราธิวาสได้แล้ว เดี๋ยวจะมีโลตัสไปอีก แล้วอาจจะมีห้างอื่นๆเข้าไปจองพื้นที่อีก คนที่คิดจะแบ่งแยกดินแดนเนี่ย ควรจะเปลี่ยนความคิด และมาหาผลประโยชน์จากห้างที่มาเกิดใหม่ในจังหวัดนราธิวาสจะดีกว่า แล้วการที่หลายคนไม่ยอมแยกแยะระหว่างศาสนากับคนกระทำความผิด ก็เปรียบเสมือนคุณทำอะไรดีอะทำปลาราดพริกก็ได้ <coughs> มันมันจะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ปลาราดพริกเนี่ย ปลาคุณก็ต้องเอาไปทอดก่อนใช่ไหมครับ เพราะถ้าไม่ทอดเนี่ย เดี๋ยวมันจะคาวแล้วมันจะคลุกไม่ได้ น้ำพริกที่เอามาราดปลาเนี่ย คุณก็ต้องทำต่างหาก แล้วเอามาราดถึงจะกินคู่กันได้ ทีนี้ถามว่าถ้าแยกกันได้ไหม ก็แยกได้อยู่ เอาใส่ถ้วยแยกต่างหากก็ยังได้ มันก็อร่อยไปอีกแบบ ไอ้เรื่องคนกระทำความผิดในพื้นที่เนี่ย ก็คือก็โกรธในตัวบุคคล แต่เรื่องศาสนาเนี่ย ไม่มีความรู้สึกนึกคิดตรงนี้ครับ เพราะอะไรนั่นเหรอครับ เรื่องคนกระทำความผิดเนี่ย ผมก็ถือว่าไม่พอใจเนาะ แต่เรื่องศาสนาเนี่ย ผมไม่เกี่ยวข้อง ผมไม่เกลียดเขา <coughs> เพราะอะไรครับ ศาสนาพันกว่าปี ของอิสลามเนี่ยพันกว่าปี ของพุทธเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี เรามีปีที่มากกว่า ใช่ไหมครับ ทีนี้ ผมอยากจะบอกว่าผมไม่ได้รังเกียจศาสนา แต่ผมไม่ชอบคนกระทำความผิด ผมแยกออกจากกัน เหมือนทำปลาราดพริกอ่ะผมก็ทอดปลาต่างหากแล้วก็ทำน้ำราดต่างหาก ถ้าผมไม่คิดจะเอาน้ำราดนั้นใส่ลงไปเลยก็แยกได้นี่ เพื่ออะไรครับค่อยไปราดทีหลังก็ได้ เดี๋ยวมันกินแล้วไม่อร่อยมันจะเซ็ง เพราะฉะนั้นคนที่กระทำความผิดในศาสนาอิสลามเนี่ย ก็คือตัวบุคคล แต่ตัวศาสนาผมไม่ไปแตะต้องไม่ไปยุ่ง คัมภีร์ไม่แต่หน้าเดียวผมก็ไม่ไปเปิด เปิดทำไมอ่ะ ที่หลายคนบอกว่าให้ศึกษามาให้ดีซะก่อนแล้วค่อยมาทำคลิป ศึกษาเรื่องอะไรครับ อธิบายนิดนึง คุณจะให้ผมไปศึกษาเรื่องอะไร ตอนนี้มีคนเอาคัมภีร์อัลกุรอานมาพูดในด้านลบใช่ไหม ผมควรจะศึกษาและเอาคำพูดดีๆของอิสลามมาเผยแพร่ใช่ไหม <coughs> ผมว่าไม่ต้องหรอกครับ โต๊ะครูโต๊ะอิหม่ามคนที่เขาสอนศาสนาน่ะเขาทำอยู่แล้ว ผมไม่เกี่ยวข้อง อืม เรื่องการแบ่งแยกดินแดนเนี่ยเป็นความคิดที่ไม่ฉลาด ค่อนข้างโง่เขลาเลยล่ะครับ เพราะอะไร คุณอย่าลืมว่าแบ่งแยกดินแดนไปเนี่ย ตำรวจคุณก็ต้องสร้างใหม่ ทหารคุณก็ต้องสร้างใหม่ รัฐบาลชุดใหม่ ผู้นำของประเทศใหม่ แล้วคุณก็ต้องคิดธงชาติขึ้นมาใหม่ คุณต้องหาความหมายของธงชาติใหม่นี้ขึ้นมาด้วย เพลงชาติคุณก็ต้องแต่งใหม่ แล้วอะไรต่อครับ กฎหมายของประเทศคุณก็ต้องสร้างใหม่ คุณสร้างจากอะไร คุณก็เอาคัมภีร์อัลกุรอานเดิมเนี่ย มาบัญญัติเป็นกฎหมายใช้ในประเทศคุณ แต่ทีนี้ถ้าเกิดมีคนไม่เห็นด้วยล่ะ คุณจะตามล้างตามเช็ดตามฆ่าเขาหรือเปล่าผมไม่รู้ ทีนี้บอกว่าบางคนนะใช้คำพูดว่ารัฐไทยรังแก รัฐบาลไทยรังแกประเทศไทยรังแกไม่จริงหรอกไม่มีใครรังแกใคร ความเจริญก็เข้าถึงพื้นที่แล้วนะครับ มันเข้าไปถึงแล้ว ในอนาคตเนี่ยจะมีโลตัสเข้าไปเปิดในนราธิวาสพาโรงหนังไปด้วย คนในเมืองนราธิวาสก็จะได้ดูหนังในโรงภาพยนตร์ ทีนี้ถ้า มุสลิมเขา ไม่ดูหนัง คนไทยพุทธก็ไปดู อย่างมีคนที่ไม่ได้รู้จักกันโดยตรงนะครับเขามาเล่าให้ผมฟังว่า บิ๊กซีนราธิวาสเนี่ย คนไทยพุทธไม่ได้เข้าหรอกส่วนมากเป็นมุสลิมใช่ แต่ก็ไม่เชิงว่าคนไทยพุทธไม่มีมี เปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยไปหน่อยนึง แต่มันก็เป็นผลกำไรของพื้นที่ครับ พอมันมีกำไรเนี่ย ข้อดีมันคืออะไรรู้ไหมครับ ก็สามารถอยู่กันได้อย่างมีความสุขบางทีเนี่ย มันไม่รู้เรื่อง มีหลายคนพูดได้ฟังว่า บ้านอยู่ข้างๆกับ คนนับถือศาสนาอิสลามไม่เคยทะเลาะกัน ไม่เคยโจมตีกันไม่เคยมีอะไรกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกันแบ่งปันกัน อิสลามเองก็เคยไปช่วยงานในวัด โดยไม่หวังอะไรทั้งสิ้น และช่วยแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องการอะไรจากวัดด้วยซ้ำไป มันก็มี แต่ทีนี้พอเราพูดอะไรแบบนี้ออกไป คุณนายภาสิกาก็จะบอกว่า มันใหญ่กว่านั้นมันเรื่องใหญ่โตกว่านั้นมันไม่ใช่แค่นั้นเพราะเขาจะเล่นครอบงำทั้งประเทศเขาจะยึดครองประเทศนี้ เขาทำไม่ได้หรอกครับ หรือแม้ว่าเขาจะประกาศตัวเป็นอิสลามทั้งโลกก็เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ไป ถึงแม้เขาจะเป็นอิสลาม แต่สิ่งหนึ่งที่เขาทิ้งไม่ได้คือวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ เขาทิ้งไม่ได้ <coughs> สมมติว่าเขาเปลี่ยนเป็นเป็นคนญี่ปุ่น แล้วรับอิสลามกันทั้งประเทศ วัฒนธรรมเดิมของญี่ปุ่นเขาทิ้งได้ไหมครับ ก็ทิ้งไม่ได้ เขาจะสร้างวัฒนธรรมวัฒนธรรมใหม่ก็ไม่ได้ ยังไงมันก็ต้องอยู่กันต่อไป เพราะฉะนั้นการแบ่งแยกดินแดนที่ได้ยินข่าวอะไรมาใน ในช่องเราเหล่านี้ ก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ คนที่คิดจะทำก็คืออันนี้ไม่ได้ว่าใครนะ แค่อยากจะบอกว่ามันไม่ถูกต้อง มันโง่เขลาขนาดมันไม่รู้จักคิดว่าเฮ้ยมันทำไม่ได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยนะ คลิปคล้ายๆกันของสองศาสนาคือพุทธกับอิสลาม อิสลามจะตั้งคำถามกับคนต่างศาสนาที่เข้ามารับอิสลามว่า ทำไม คุณถึงเข้ารับอิสลาม คุณเข้ารับอิสลามเพราะอะไร คำถามนี้คือคนอิสลามถามคนต่างศาสนาทั้งที่เป็นชาวพุทธเองหรือจะเป็นคนมุสลิม ที่มาจากศาสนาอ่าอื่นอย่างเช่นพวกคริสตจักรฮินดูซิกพราหมณ์เขาก็จะตั้งคำถามอย่างนี้ว่าทำไมคุณเข้ารับอิสลาม อ่า คำถามอย่างเงี้ยเขาจะถามเพราะเขาอยากรู้คำตอบ ถูกไหมครับ ในขณะที่ศาสนาพุทธเองเขาถามว่าไง ทำไมคุณถึงออกจากอิสลาม อ่ะ คนที่ให้คำตอบส่วนใหญ่อ่ะ เขาก็จะ เป็นคนอิสลามตั้งแต่เกิดแหละครับ แต่นู่นนี่นั่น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 เขาก็จะอธิบายให้ฟังว่า ผมเป็นอิสลามตั้งแต่เกิดก็ปฏิบัติตัวตามหลักการศาสนาแต่ แต่อะไร ไปเห็นคนทำไม่ถูกต้องตามหลักการ ไม่เตือนสติไม่ว่าอะไรเขา แล้วก็ไม่ได้บอกเขาว่าอันนี้ผิดนะอันนั้นผิดนะไม่ได้บอกหรือบอกไปเขาไม่ฟังผมก็ไม่รู้นะตรงนั้น มันก็เกิดปัญหา ปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาคือคุณปฏิบัติได้ไม่ดีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ก็เลยท้อแท้สิ้นหวังไม่อยากเป็นต่อแล้วก็เลยออก แล้วก็กล่าวหาเขาว่าไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ หลายกรณีหลายเคสที่ผมได้ดูนะครับ มันคืออะไรบ้าง คุณเอาวัฒนธรรม ของคนมุสลิมใน พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งอะมาบอกเป็นศาสนา ผิดครับผม วัฒนธรรมกับศาสนามันแยกออกจากกันชัดเจน เหมือนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไล่ขึ้นมาถึง อำเภอจะนะ สงขลาแล้วก็สะบ้าย้อย เขาจะมีการเลี้ยงนก กรงหัวจุก มีการเลี้ยงนกเขาชวา ใช่ไหมครับ เช้าเช้าก็ตื่นเช้าล้างหน้าล้างตาก็ไปนั่งร้านน้ำชา เอากรงนกไปแขวนแล้วก็ไปนั่งคุยกันแล้วก็ดีด นิ้วเพื่อเป็นสัญญาณให้นก ได้ร้อง แล้วคุณมองว่าเขาไม่ทำอะไรเลย เขาไม่ทำเขาจะมานั่งดีดนิ้วให้นกร้องได้ไงครับ ตรงนี้คือวัฒนธรรมของเขาใช่ไหมครับแต่มันไม่เกี่ยวข้องกับศาสนา เพราะไม่มีบทไหนในศาสนาเขียนว่าให้ทำเลย อันนี้เขาปฏิบัติกันเองครับ ฉะนั้นต้องแยกออกจากกันนะครับ อืม ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรเป็นหลักนะก็พูดอ่า ไปเรื่อยอ่ะ แต่ก็อยากจะบอกว่ายังไงก็ต้องกราบขอบคุณอีกครั้ง สำหรับเพื่อนๆที่ มีน้ำใจในการช่วยเหลือการเงินให้กับช่อง เหมือนเดิมครับ ถ้าคุณสนใจเอ๊ะ ช่องนี้เขามีหมายเลขบัญชีอะไร ธนาคาร ทหารไทยธนชาต สาขาหาดใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี ย้ำครับ ธนาคารทหารไทยธนชาต สาขาหาดใหญ่ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี ถ้าใคร บอกว่าช่องร้องเองแต่งเองมีหมายเลขบัญชีที่พร้อมจะโอนเงิน และไม่ตรงกับบัญชีที่ผมกำลังจะให้นี้ เชื่อเลยครับว่าไม่ใช่ของจริง อย่าโอน หมายเลขบัญชีที่คุณจะโอนมาได้นั้นก็คือ สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง นี่คือบัญชีที่คุณจะโอนเงินมาได้ครับ เพราะฉะนั้น จะโอนเท่าไหร่มันเป็นสิทธิ์ของคุณไปผมก็ไม่ได้ไปบังคับคุณ แล้วขอเถอะครับไอ้คำว่าขอทานออนไลน์เนี่ย ผมไม่ได้โกรธนะ อย่าไปใช้ที่อื่น ใครก็ทำแบบนี้ก็ปล่อยเขาไปนะครับ เพราะฉะนั้นตามที่ผมได้แจ้งหมายเลขบัญชีไปนะครับ ธนาคารทหารไทยธนชาติสาขาหาดใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชี สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง ถ้าจะโอนโอนที่บัญชีนี้เท่านั้นไม่มีบัญชีอื่นให้โอนนะครับ อย่าไปหลงเชื่อใครโดยเด็ดขาด ท้ายนี้ก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆเลยที่ได้ช่วยเหลือเงินทองมา และผมก็ได้มีโอกาสทำรถจักรยานสามล้อ เอาไว้สำหรับเดินทางไปซื้อข้าวซื้อของทำอะไรหลายอย่าง วันนี้ครับ ก็ยังต้องมีการเอารถไปเพิ่มเติมต่อเล็กๆน้อยๆให้มันใช้งานได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เดี๋ยวทำรถเสร็จแล้วเนี่ย ผมค่อยมาชี้แจงว่าเสริมแต่งอะไรเข้าไปบ้างในตัวรถนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบช่องนี้เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม สัญญาไว้ด้วยเลย ท้ายคลิปแล้วครับ ยังไงเจ้าของช่องก็จะทำวิดีโอต่อ เป้าหมายของเจ้าของช่องนี่ใหญ่โตมาก อยากจะพาช่องนี้ช่องเดียวเลย ให้มียอดวิดีโอมากที่สุดในโลก เพื่ออะไรครับ เพื่อให้คนเนี่ย ทั้งโลกได้เห็นว่ามันเกิดขึ้นได้ เดี๋ยวมีประเด็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเรื่องอะไรที่สำคัญสำคัญ เดี๋ยวค่อยมาพูดกันนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ